เลยนะครับ นักร้องประมาณกี่คนครับพี่แคท
ประมาณร้อยคนค่ะ
โอ้โหนี่
เราเล่นนะคะ
<laughs> วันนี้มาแค่สาขาย่อย
เราเล่นใช่ค่ะใช่วันนี้สาขาย่อย
อ่าสาขาย่อย นะครับ โรงเรียนเราเนี่ยมีนักร้องเยอะมากเลยนะครับ นักเรียนทุกคนเนี่ยเสียงดีกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับใครที่ท่านใดนะครับที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ หรือเดินทางมาเอ่อซื้อของนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับมาจับจองเก้าอี้นะครับเอ่อด้านหน้าเวทีรับฟังพวกเราก่อนได้นะครับ
สำหรับงานวันนี้นะคะขาดไปไม่ได้เราต้องขอบคุณนะคะทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมนะคะแล้วก็
ครับผม
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านคณะผู้จัดทุกท่านนะคะที่สนับสนุนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับผม อ่ะสำหรับในเอ่อบทเพลงแรกนะครับ ก็จะเป็นบทเพลงที่ถือว่าเป็นสร้างชื่ออ่า signature นะครับของโรงเรียนเราเลยนะครับ
Signature ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเพลงนี้เนี่ยอยู่ในรายการชิงช้าสวรรค์ด้วยใช่ไหมครับพี่แก
ถูกต้องค่ะ
อ่า มีใครพอจะทราบไหมครับว่าเป็นบทเพลงอะไร มีใครเคยคุ้นๆไหมฮะ
ใครเคยดูรายการชิงช้าสวรรค์ไหมคะ โอ้ยเงียบกริบเลย
เงียบกริบเลยกำลังประมวลผลอยู่ว่าเอ๊ะยังไง
ฉันเคยดูหรือเปล่านะ
<laughs> อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็
ใช่ค่ะ
เชิญทุกท่านนะครับ รับชมรับฟังนะครับ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยได้เลยครับ กับบทเพลง
ตำนานลูกทุ่งค่ะ
ครับผม
เพลงไทยจะหาใคร มาเทียมทานท่วงทำนองร้องหวานคนโบราณท่านสร้างมา จากสุโขทัยถึงสมัย อยุธยา คงอยู่มีผู้รักษา จึงได้มาถึงปัจจุบัน เช่นเพลงอีแซวได้ฟังแล้วสนุกจัง ดูขั้นตอนย้อนหลังเพลงนี้ดังจากเมืองสุพรรณ อีแซวยอดฮิตแม่ขวัญจิตศรีประจันท่านยังอยู่แม่ครูบัวพันธุ์ไปพบกันยังไม่ เรียกมา เอามาเถิดนะ อะไรแม่มา เอามาเถิดนะ อะไรพ่อมาแม่บอกหันพันว่าฉันจะมาให้ท่าน ฟัง เพลงแหล่ประยุกต์ฟังแล้วถูกใจกัน พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ที่ทุกท่าน ศรัทธา เคยดังประชนดังเมื่อตอนจะบรรพชา ท่านที่อยู่ดีแน่นักหนา ขอนำมาแลสู่คุณ
โอ้ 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 ยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาบวชแน่แทนคุณพ่อแม่ ที่เลี้ยงลูกมาแฟนเพลงทั้งหมด ไว้ก็ต้องลาขอโมทนากุศลผล บุญ เพลงไทยเดิมนั้นมาเริ่มพัฒนา สงครามโลกเลิกรา อเมริกาชนะญี่ปุ่น มีครูคำรณคำพุนนานนท์พล รุ่นครูเบญจมินทร์รำวงคงคุณ ฟังรักคุณคงจำได้ ดี
แม่ค้าสิพาหลอกแก้วเรามาสูญให้แล้วความควานออกไป ความควานเป็นหกแก้วแม่ครานี้เจ้าก็สละเรามาสูญแก้วเอ้ยเจ้าแก้วเนื้ออุ่นแก้วเอ้ยเจ้าแก้วเนื้ออุ่นเห็นใจเรามาสูญแต่คนอย่าหนี ไป
เวลาไม่พอจำต้องย่อขอขมา ครูที่ดียังมีมากมายไม่ได้กล่าวมาต้องขออภัย ครูสุรพลครูผ่องศรีนั้นดีเพียงใด มีอีกหนึ่งที่เพิ่งจากไป ทุกคนอะไร ให้ภูมิ
พระเทพรัตน์ทรงดำรัสเชยชมเพลงลูกทุ่งสูงสม น่านิยมแหนห่วงฉันขอเธอทูบรมครู ทั้งปวงคุณของท่านเหล่านั้นใหญ่หลวงให้คนทั้งปวงเป็นสุขด้วย เพลง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ช่วงนี้ก็เชิญนักร้องทุกท่านนะครับเชิญพักผ่อนทางด้านข้างเวทีก่อนนะครับผมก็อยู่กับพวกเราในช่วงแรกๆนะครับกับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยนะครับก็ในช่วงแรกๆนะครับก็รับชมรับฟังผลงานเพลงช้าๆกันไปก่อนนะครับผมก็ชื่นชอบผลงานเพลงใดก็ขอกันขึ้นมาได้นะครับผมถ้าเล่นได้ก็จะเล่นให้ฟังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเปิด YouTube ให้ฟังนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับมารับชมรับฟังกันต่อเลยครับกับผลงานเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนางครับ